ช่วยยกมันนี่
ตีนอ่ะ
อะไรนะ
กูกับแมมโมด
ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น มันหนักมากเลยนะ
ดูหน้ามันด้วย
ถ้าเปิดมันก็คือเริ่มทำงานเปิดยังไงอ่ะ
เห็นหน้ามันไหม
ก็ได้ก็
มันจะเล่นอีก
อย่าอย่าเปิดอย่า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 
ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเท้า
เปิด
มันเปิด
เข้าเลย
มันก็จะทำงานแล้วเองก็ต้องไปหยิบรีโมทมา
ได้แต่ว่า
ก็เปิดแล้วมันก็ไม่ขยับไงมันไม่ได้ขยับมันก็
กาดเท้าเข้า
มันขยับ
มันอาจจะมีคนเล่นรีโมทอยู่โดยไม่รู้ตัวแล้วก็มันก็
นี่ไง เนี่ยเอาแค่นี้มันดัน
มันไปข้างหน้าจะเปิด
อ๋อเออมันอยู่นี่มาเดี๋ยวมัน
ไม่ไม่ไม่อันนี้ตัวนี้
ไม่ ตัวตัวตัวขับตัวขับอยู่นี่ตอนตัวเล่น
เปล่ามันกันอะไรไม่รู้
อันนี้อันนี้ตัวไม่ไม่อันนี้ตัวทำอะไรก็ได้
นี่ชงตรง
ไรประโยชน์
นี่ดิกูชาแล้วเนี่ย
ตรง เตียง
เหยียบตีนกู
งั้นเอ็งไปรอรับ
เปิดปุ๊บเหยียบตีน มันเจ็บนะ เหยียบตีนไอ้เหี้ยมันตู้ยังบุกเอาการอิงเมียไปตู้บุก
ไม่เกี่ยว
มันไม่บูดมันแค่ตกเละมันตก
ไม่เช้ากูว่าตีแตกผมว่าตีแตก
มันได้ยินเสียงกูว่า โดนส้มเลยป่ะเนี่ย
ไอ้เสียงมัน
ผีหลอก
ของ
ผีหลอก เล่นนี้ยังไม่ใช้ทำไม
รับเร็ว รับเร็ว
ไม่รู้อะ